สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปกินไก่ย่างแซ่บแซ่บ แล้วก็ไปฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจของไก่ย่างบ้านแคน อยู่บ้านดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ไก่ย่างบ้านแคนนี่เป็นที่ร่ำลือกล่าวขานว่าเป็นไก่ย่างที่มีรสชาติแซ่บคัก แล้วก็ไทบ้านแคนเพิ่นก็พากันเปิดร้านขายไก่ย่างกันอย่างแพร่หลาย
เพราะว่าคนบ้านดงแคนใหญ่นี่ ค้าขายไก่ย่างนี่ แทบทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็มีความเป็นอยู่ดีกินดี หางมีดีได้ญ้อนขายไก่ย่างนี่แหละ แล้วเขาก็ส่งลูกส่งเต้าไปเรียนหนังสือจนจบ มหกจนจบปริญญาตรีก็ญ้อนขายไก่ย่างทั้งนั้นล่ะครับผม
ไก่ย่างบ้านแคนมีประวัติความเป็นมาแนวใด ไปหาพ่อใหญ่หวิน เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ
ไปซื้อเตา
ครับ
ซื้อเตาหรอหามมาหันหามเตาจากบ้านดงแคนใหญ่มาตลาดดงแคนใหญ่
อืม
มาตั้งเตาอยู่ข้างถนน
ครับ
อยู่ข้างถนนซื่อๆนี่มีเหลามีมีขาเตา
ครับผม
ตั้งอายทั่วๆอยู่น่ะ
ครับ
ควนหูเมฆอยู่น่ะ
อืม
เขาก็มาตั้งน้ำบาด
อ๋อ
ชาวบ้านก็มาตั้งน้ำ
ผู้ริ
ยายเก่งกับคุณยายเผือเป็นผู้ริเริ่ม
อ๋อ
ผมมาสัมผัสกับยายเผือกับยายเก่งเพิ่นเลยสอนให้
อ๋อ พ่อ พ่อเริ่มมาขายอยู่ตลาดดงแคนในปีใดพ่อ
อยู่ตลาดดงแคนใหญ่ครับ
เอ่อ ปีใดตอนนั้นพ่อ
วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
สิบเจ็ด อ๋อ ครับ ญ้อนกรรมวิธีในการเฮ็ดเครื่องปรุงที่ถูกถ่ายทอดเป็นภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ที่เฮ็ดให้ไก่ย่างนั้นแซ่บ นัว มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เฮ็ดให้บ้านแคนนี่กลายเป็นแหล่งเรียนรู้
ให้ผมไปฝึกสอนสาธิตเรื่องไก่ย่างบ้านดงแคนใหญ่
ครับ
นี่แหละครับผม
มีแล้วแบ่งปันเนาะพ่อ โอ้ จั่งแม่นสิได้บุญได้มั่นยืนเด้อพ่อเอ้ย อยู่ดีมีแรง
ครับ
ผู้เพิ่นกายไปกายมาคิดอยากก็แวะซื้อไก่ย่างอยู่ริมทาง และลูกหลานบ้านแคนที่ไปมีครอบครัวอยู่ทางอื่นก็ยังได้นำเอาภูมิปัญญาไก่ย่างนี่ไปประกอบอาชีพ พากันเปิดร้านค้าขายไก่ย่าง มีหลายกว่าสองร้อยสามร้อยร้านกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ สร้างความภาคภูมิใจให้บ้านดงแคนใหญ่ที่ได้เป็นที่รู้จักร่ำลือของคนทั่วไป คำซ่าคำลือว่าไก่ย่างบ้านแคนนี่มันคือแซ่บแท้ ก็เลยสิมาลองกินเบิ่งซะก่อน นั่งท่าอยู่คราวหนึ่งกลิ่นหอมของไก่ย่างก็โชยมาเย้ายวนชวนให้อยากกินลิ้มรส พอได้กินคำแรกก็ได้สัมผัสถึงความนิ่มละมุนของเนื้อไก่ ที่ซ่อนเร้นความหอมหวานอยู่ข้างใน อืมเยี่ยมแซ่บแซ่บแซ่บ ต้องยกนิ้วการันตีให้เพิ่นได้เลย อะบู๊ย แบบแซ่บ แซ่บอีหลี ขายไก่ย่างเป็นอาชีพที่มั่นคง เฮ็ดให้ชุมชนมีความอยู่ดีกินดี เฮ็ดให้คนบ้านแคนมีความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตของเจ้าของ มีหลายหลายกลุ่มองค์กรเข้ามาศึกษาเรียนรู้ รวมไปถึงเยาวชนก็มาถ่ายทำหนังหลายต่อหลายเรื่อง ออนซอนบ้านเฮาเด้อ